คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่า ระบบไฟฟ้ากระแสสลับหรือAC ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ให้พลังงานกับแทบทุกอย่างรอบตัวเราเลย มันมาจากความคิดของใครกันแน่
ครับ หลายคนอาจจะนึกถึงชื่อโทมัส เอดิสันเป็นคนแรก ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วคนที่บุกเบิกระบบ AC คนสำคัญมาก ๆ เลยก็คือนิโคลาเทสลานะคะ
ครับผม นักประดิษฐ์ที่ต้องบอกว่าความคิดนี่ ล้ำยุคไปไกลมาก ๆ เลย
วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยเจาะลึกเรื่องชีวิตและก็ผลงานของเขากันค่ะ จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลยทั้งสสวท BBC Wikipedia หรือแม้แต่กระทู้ในเน็ตที่เราไปเจอมา เพื่อจะทำความเข้าใจอัจฉริยะคนนี้ให้มากขึ้น
ทั้งในมุมของความเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ กับอีกมุมคือความเป็นมนุษย์ที่ ก็มีความซับซ้อนน่าค้นหาไม่น้อยเลยครับ
เราอยากจะมาดูกันว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นตำนาน แล้วก็มีแง่มุมไหนบ้างที่คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงกันนะคะ
ครับผม
ถ้าพูดถึงผลงานนอกจากไฟฟ้า AC ที่แบบเปลี่ยนโลกไปเลยนะคะ เขายังมีสิ่งประดิษฐ์อื่น ๆ ที่น่าทึ่งมาก ๆ อีกเยอะเลย
ใช่ครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็มีทั้งขดลวดเทสลาที่เราเคยเห็นกัน มอเตอร์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำ การสื่อสารไร้สาย รีโมทคอนโทรล หลอดฟลูออเรสเซนต์
โอ้โห เยอะมาก
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่แนวคิดพื้นฐานของเรดาร์กับเอ็กซเรย์เหมือนเขาวาดภาพอนาคตไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ โดยเฉพาะมอเตอร์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยสำคัญมาก เพราะมันทำงานกับไฟ AC ได้ดีมาก ทนทานกว่ามอเตอร์ DC สมัยนั้นเยอะ แล้วก็วิสัยทัศน์เรื่องการส่งพลังงานแบบไร้สายเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เป็นรากฐานของเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวันนี้เลยนะ และเขายังเป็นคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังโรงไฟฟ้าพลังน้ำแห่งแรกที่น้ำตกไนอาการาด้วย
อ๋อ อันนั้นคือเหมือนประกาศชัยชนะของ AC เลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการแสดงให้เห็นว่าระบบ AC มันใช้ได้จริง และมีประสิทธิภาพสูง
แต่ก็น่าแปลกนะคะ ถึงแม้ AC จะชนะในสงครามกระแสไฟฟ้ากับเอดิสัน แต่เหมือนตัวเทสลาเองกลับไม่ค่อยประสบความสำเร็จเรื่องธุรกิจหรือการเงินเท่าไหร่เลย มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมอัจฉริยะแบบเขาถึงไปไม่รอดในเกมธุรกิจล่ะคะ
อันนี้น่าสนใจมากครับ คือแม้ว่าเขาจะได้รับการสนับสนุนจากจอร์จเวสติงเฮาส์นะครับ ในช่วงสงครามกระแสไฟฟ้า
ค่ะ
แต่ตัวเทสลาเองเนี่ย ว่ากันว่าเขาขาดไหวพริบทางการค้าพอสมควรเลย
อ๋อ ค่ะ
ทำให้โครงการที่ยิ่งใหญ่อย่าง Wardenclyffe Tower ที่เขาตั้งใจจะส่งพลังงานไร้สายข้ามทวีปเลยนะ
โห สเกลใหญ่มาก
ครับ ต้องล้มเหลวไปอย่างน่าเสียดาย พอ JP Morgan ที่เป็นนายทุนใหญ่ถอนการสนับสนุนกลางคัน
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ก็มีหลายปัจจัยครับ แต่ส่วนหนึ่งคือมอร์แกนอาจจะมองว่ามันดูเสี่ยงเกินไป แล้วก็ยังไม่เห็นผลตอบแทนที่ชัดเจน แถมยังมาเจอคู่แข่งอย่างกุกเกลียโม มาโคนี ที่ชิงจดสิทธิบัตรเทคโนโลยีวิทยุไปก่อนด้วย
โอ้โห เรียกว่าโดนหลายทางเลยนะคะ พอพูดถึง Warden's Cliff Tower เนี่ย ก็มีคนถามกันเยอะในโลกออนไลน์ว่า จริง ๆ แล้วหอคอยนี้ตั้งใจจะให้พลังงานฟรีกับโลกจริงหรือเปล่าคะ
ถ้าเรามองตามหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับ แนวคิดที่จะส่งพลังงานไร้สายปริมาณมหาศาลมากๆ แบบกระจายไปทั่วโลกเลยเนี่ย มันยังเป็นไปได้ยากมากครับ ทางประสิทธิภาพมันจะต่ำมากๆ
ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องความปลอดภัยอีก สนามแม่เหล็กไฟฟ้าความเข้มสูงขนาดนั้นจะเป็นอันตรายได้
แล้วที่สำคัญเลยในทางธุรกิจ คือมันวัดปริมาณการใช้เพื่อเก็บเงินไม่ได้นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
มันเลยไม่ใช่พลังงานฟรีแบบไม่มีต้นทุนหรือข้อจำกัดอะไรเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็มีข้อจำกัดทางฟิสิกส์และทางปฏิบัติเยอะมาก
ความล้มเหลวทางธุรกิจแบบนี้ อาจจะพอเข้าใจได้ส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าเรามองไปที่ชีวิตส่วนตัวของเขา ซึ่งก็น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนไม่แพ้กันเลย
ครับผม
เขาเป็นคนรักสันโดษมากๆ แล้วก็มีพฤติกรรมที่หลายคนบอกว่าคล้ายๆโรคย้ำคิดย้ำทำหรือ OCD นะคะ แล้วก็กลัวเชื้อโรคมากๆด้วย
ใช่ครับ มีบันทึกไว้เลยว่า เขาไม่ชอบจับมือคนอื่น ล้างมือบ่อยมากๆ มีกฎเกณฑ์เรื่องความสะอาดที่เข้มงวดส่วนตัวสุดๆ
โห
แต่เรื่องที่ดูจะขัดแย้งและน่าสนใจมากๆ คือ เขากลับผูกพันกับนกพิราบอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ
กับนกพิราบเหรอคะ
ครับ โดยเฉพาะนกพิราบสีขาวตัวหนึ่ง ที่เขาเชื่อว่าสื่อสารกันทางจิตวิญญาณได้เลย
โห แปลกมากค่ะ
เขาใช้ชีวิตช่วงหลังๆ ส่วนใหญ่อยู่ในโรงแรมไม่แต่งงาน มีตารางชีวิตที่เป๊ะมากๆ นอกจากนี้เขายังมีมุมมองบางอย่างเกี่ยวกับสังคม สตรี แล้วก็เรื่องสุพันธุศาสตร์เลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแนวคิดเกี่ยวกับการปรับปรุงลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ ที่ในปัจจุบันเนี่ยถือว่าละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันมาก ซึ่งอันนี้เราก็รายงานตามข้อมูลที่มีในแหล่งอ้างอิงนะครับ ไม่ได้ตัดสินว่าถูกหรือผิด
ค่ะ เข้าใจค่ะ คือนำเสนอตามข้อมูลที่มี หลังจากวอร์เรนคลิฟล้มเหลวไป แล้วแนวคิดหลังๆของเขาที่บางทีมันก็ดูจะหลุดโลกไปบ้าง เช่น รังสีมรณะอะไรพวกนี้ทำให้ภาพลักษณ์เขาเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กลายเป็นภาพจำของนักวิทยาศาสตร์เพี้ยนไปในสายตาคนยุคนั้น
น่าเสียดายนะคะ
เป็นช่วงชีวิตที่น่าเศร้าพอสมควรครับ ประกอบกับช่วงท้ายๆของชีวิตเนี่ย เขาประสบอุบัติเหตุถูกรถชนด้วย
อ้าวเหรอคะ
ครับ แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในห้องพักโรงแรมตอนอายุ 86 ปี
โห
แม้ว่าชื่อเสียงจะเลือนหายไปพักใหญ่นะครับ แต่ต่อมาเนี่ยโลกก็กลับมายกย่องเขาอย่างสูงมาก
ค่ะ ก็มีการนำชื่อไปตั้งเป็นหน่วยวัดสนามแม่เหล็กเทสลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับหน่วยเทสลาแล้วก็เป็นชื่อบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าที่ดังมากๆในตอนนี้ด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ในอีกมุมหนึ่งเรื่องราวของเขาก็กลายเป็นวัตถุดิบชั้นดี ให้กับพวกทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ ด้วยเหมือนกัน
สรุปแล้วนิโคลาเทสลานี่ เป็นบุคคลที่มีหลายมิติมากๆเลยนะคะ เป็นทั้งอัจฉริยะผู้สร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกไปเลย แต่ก็มีด้านที่เปราะบาง มีความแปลกแยกและก็น่าเห็นใจอยู่เหมือนกัน
ครับ สิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมาโดยเฉพาะไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยยังไงก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ ของโลกสมัยใหม่ที่เราอยู่กันทุกวันนี้ แต่ความฝันอีกหลาย ๆ อย่างของเขา โดยเฉพาะเรื่องการส่งพลังงานไร้สายปริมาณมาก ๆ เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังคงเป็นเหมือนจินตนาการที่อาจจะรอการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ต่อไป หรืออาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามข้อจำกัดที่เราเข้าใจมากขึ้นในปัจจุบันนะครับ
น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ถ้าวันนั้นเทสลาได้รับการสนับสนุนทางการเงินอย่างเต็มที่ หรือถ้าเขามีทักษะทางธุรกิจมากกว่านี้สักหน่อย โลกเราทุกวันนี้อาจจะแตกต่างไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหน
อืม นั่นสินะครับ
หรือว่านี่อาจจะเป็นบทเรียนสำคัญที่บอกเราว่า จินตนาการที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม สุดท้ายก็ยังต้องหาจุดสมดุลกับความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์ และกลไกของสังคมเสมอไป ก็เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะ